วันอังคารที่วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 เศรษฐกิจ คณะรัฐมนตรี อนุมัติ หวยเกษียณ หนุนออมเงินลุ้นเงินล้านทุกสัปดาห์ คณะรัฐมนตรี ไฟเขียว หวยเกษียณ กลไกส่งเสริมการออมรับสังคมสูงวัย ลุ้นรางวัลเงินล้านทุกสัปดาห์สะสมเงินออมใช้วัยเกษียณ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี วันนี้ 16 กรัมค 0.67 มีมติเห็นชอบการส่งเสริมการออมทรัพย์ของกองทุนการออมแห่งชาติ กอช เพื่อรองรับการเกษียณผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณ หรือหวยเกษียณโดยมอบหมายให้กอช แก้ไขเพิ่มเติมพรอเรือ บ กอช ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการดำเนินโครงการหวยเกษียณต่อไป โครงการหวยเกษียณมีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. ผู้ออมสามารถซื้อสลากขูดดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชัน กอช ใบละ 50 บาทซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน 2. สามารถซื้อได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงโดยจะมีการออกรางวัลทุกวันศุกร์ เวลา 17 นาฬิกา 3. รางวัลที่ 1 เป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาทจำนวน 5 รางวัลและรางวัลที่ 2 จำนวนเงิน 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัลผู้ถูกรางวัลจะสามารถถอนเงินรางวัลได้ทันที หากรางวัลออกไม่ครบทบไปงวดต่อไป 4. ไม่ว่าถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลเงินที่ซื้อสลากทุกบาทจะถูกเก็บไว้ในบัญชีเงินออมของแต่ละบุคคล ผ่านกอช และจะสามารถถอนคืนได้ตอนอายุ 60 ปีเพื่อการออมทรัพย์รองรับการเกษียณ 5. เงินในบัญชีนั้นยังได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนตลอดระยะเวลาก่อนเกษียณ ผ่านกอช เนื้อหาที่เกี่ยวข้อง กยศ ร่วมกับกอช ชวนผู้กู้ยืม ออมเงินผ่านแอปพลิเคชัน รับเงินสมทบจากรัฐ 50%